สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับการสรุปพอร์ตสาธิตประจำหลักสูตร DIY Portfolio นะครับ การสรุปพอร์ตเดือนนี้ก็จะเป็นของสิ้นเดือนตุลาคม 2563 นะครับ ขอเกริ่นเหมือนกับทุกคลิปนะครับ ก็คือท่านใดที่เปิดมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยอาจจะงงนะครับว่าเป็นการสรุปพอร์ตอะไรก็ ตัวผมเองนะครับ A-Academy เนี่ยมีการจัดสัมมนาชื่อ DIY Portfolio นะครับจัดมาแล้วทั้งหมด 7 รุ่นนะครับเนื้อหามันจะค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็ผมเองก็อยากให้ผู้เรียนนะครับได้เห็นตัวอย่างการตัดสินใจ ตามภาวะตลาดจริง ดังนั้นก็เลยสร้างพอร์ตขึ้นมาพอร์ตหนึ่งลงทุนเงินจริงเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมาสาธิตการตัดสินใจ โดยใช้ความรู้ที่อยู่ในตัวสัมมนาเนี่ยมาทำให้ดูทุกเดือนนะครับ ดังนั้นถ้าท่านรับชมแล้วเนี่ยอาจจะไม่ทันหรือไม่เข้าใจในบางคำศัพท์เนี่ยก็เพราะว่ามันสอนอยู่ในตัวสัมมนานะครับ ถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนมาเรียนด้วยกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมจะเปิดรุ่นถัดไปประมาณช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า 2564 นะครับ ก็รอติดตามข่าวได้ที่หน้าเพจ A-Academy นะครับ เผื่อว่าสนใจ นะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ จริงๆสำหรับท่านที่ดูมาทุกเดือนแล้วครับโหลด Excel ซึ่งผมทำลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอเนี่ยนะครับ เอาไปดูท่านแกะแป๊บเดียวท่านไม่ต้องฟังผมยาวๆก็ได้นะครับ หรือว่า scroll ไปช่วงท้ายของวิดีโอเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าที่เหลือมันจะเดิมๆเนาะอ่ะงั้นเราไล่เป็นกันไปทีละชีตนะครับ ชีตแรกก็คือชีตที่เขียนว่า outstanding ก็คือมูลค่าพอร์ตณปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพอร์ตก็ ไซส์ก็ 470,955 บาทนะครับ อันนี้รวมเงินใหม่ของเดือนนี้แล้วนะครับ เดือนเงินใหม่ 5,000 บาท แล้วก็ในระหว่างเดือนเนี่ย นะครับกองทุน TMBABF เนี่ยซึ่งเมื่อก่อนผมเคยลงทุนไว้เนี่ยซึ่งตอนนี้ปิดกองไปแล้วนะครับอยู่ระหว่างการชำระบัญชีคืนเงินออกมา เดือนที่ผ่านมาก็ได้เงินคืนมา 15,825 บาทนะครับเดี๋ยวเดือนนี้ก็ต้องตัดสินใจกันด้วยครับว่าไอ้เงิน 5,000 กับ 15,800 เนี่ยเราจะเอาไปลงทุนอะไรนะครับแต่ว่าโครงสร้างของพอร์ตโดยรวมเนี่ย ก็จะประกอบด้วยส่วนที่เป็นบอนด์หรือว่าตราสารหนี้เนี่ยประมาณสัก 18.8% นะครับส่วนที่เป็น property 25% นะครับโดย property ทั้งหมดที่ถือนะครับจะเป็น property ไทยผสมสิงคโปร์ซึ่งในส่วนของสิงคโปร์เนี่ยก็จะมีประเทศอื่นๆรวมอยู่ด้วยนิดหน่อยนะครับฮ่องกงจีนอะไรเงี้ยนะครับ แต่หลักๆก็คือไทยสิงคโปร์นะครับส่วนในส่วนของหุ้นเนี่ยมีอยู่ 43% ของพอร์ตนะครับเป็นหุ้นไทยน้อยหน่อย 10% นะครับแล้วก็เป็นหุ้นต่างประเทศ 32.4% เป็นทองคำ 13% อันนี้คือโครงสร้างโดยรวมของพอร์ตตอนนี้นะครับ 479,000 470,900 นะครับ มาดูชีตต่อไปนะครับคือชีตเรื่องผลตอบแทนของเดือนตุลาคมนะครับ เดือนตุลานี้ไม่ค่อยดีนะครับ เดือนตุลานะครับพอร์ตเนี่ยเริ่มต้นที่ 9,555 บาทนะครับ จบที่ 470,000 นะครับ 470,000 จริงๆดูเหมือนกำไรใช่ไหมครับเริ่มต้น469จบที่470แต่ว่าอย่าลืมว่าเรามีการบวกเงินเข้าไปด้วย 5,000 นะครับดังนั้นสุทธิแล้วเนี่ยเดือนนี้ครับจะขาดทุนอยู่ 3,600 บาท นะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 0.77% ไม่เลวนะครับเดี๋ยวลองดูว่าที่บอกว่าไม่เลวเพราะว่าอะไรเนาะ แต่ว่ามาดูทั้งปีก่อนทั้งปีเนี่ย ปีนี้ขาดทุนไปลบ 2.96% นะครับอันนี้ถึงสิ้นเดือนตุลาคม เวลาเราวัดผลออกมาแล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่ก็ต้องมีการประเมินผลด้วยนะครับเวลาประเมินผลเนี่ยเราจะเทียบกับ benchmark หรือว่าเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยจะต้องมีการปรับให้มีความเสี่ยงใกล้เคียงกับแผนการลงทุนของเรานะครับตัวอย่างเช่นอย่างพอร์ตเนี่ยเห็นไหมครับมีการผสมสินทรัพย์ที่หลากหลายเราคงไม่เอาไปเทียบกับดัชนีหุ้นไทยล้วนๆเดี๋ยวมันจะเป็นคู่เปรียบเทียบที่ไม่แฟร์นะครับโดยเฉพาะปีนี้หุ้นไทยตกหนักมาก ถ้าเราเอาพอร์ตที่มีการผสมหลายที่เนี่ยไปเทียบกับหุ้นไทยก็ย่อมชนะอยู่แล้ว นะครับดังนั้นมาดู benchmark กันนะครับ benchmark ที่มีการผสม ความเสี่ยงให้มันใกล้เคียงกับแผนการลงทุนของผมไปแล้วเนี่ย ซึ่งหลักการเนี่ยผมสอนอยู่ในสัมมนานะครับมันเดือนนี้ครับตุลาเนี่ย benchmark ติดลบไป 3.76% นะครับซึ่งถือว่าลบเยอะมากนะครับ พอร์ตได้มา 0.77 ก็ถือว่าชนะ benchmark นะครับชนะตั้งเกือบ 3% นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าชนะเพราะอะไรนะแต่ว่าดูทั้งปีก่อนนะครับทั้งปีเนี่ย portfolio เนี่ยติดลบ 2.96 นะครับ benchmark ลบไป 11 ก็ถือว่าเราทำได้ดีกว่ามากนะครับ ชนะหรือว่ามีอัลฟาเนี่ยประมาณ 8% นะครับชนะ 8% ถ้าดูเป็นกราฟก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินหนาคือพอร์ตจริงนะครับเริ่มต้นที่100 บาทขาดทุน 2.96% นะครับเส้นสีฟ้าจางๆเนี่ยคือ benchmark นะครับ benchmark ก็จะลงไปเยอะกว่า นะครับแต่ถ้ามาเจาะดูเดือนเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม benchmark มันลบเยอะจังนะครับเราก็เลื่อนมาทางด้านขวาเนี่ยนะครับ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบของ benchmark ครับว่า benchmark ของพอร์ตเนี่ยประกอบด้วยอะไรประกอบด้วย 15% เป็นดัชนีตราสารหนี้ไทยนะครับประกอบด้วย 25% เป็นดัชนี Property Fund and REIT Total Return ซึ่งเป็น REIT ไทยนะครับ 30% เป็นหุ้นไทย Set Total Return นะครับ 20% เป็นดัชนีหุ้นต่างประเทศในที่นี้ผมเลือก S&P 500 นะครับซึ่งเป็นดัชนีหุ้นต่างประเทศง่ายๆตัวหนึ่งที่ผลตอบแทนใช้ได้เอามาเป็น benchmark นะครับ 10% จะเป็นทองคำนะครับ เมื่อเอาดัชนีเหล่านี้มา เป็นน้ำหนักของผลตอบแทนเนี่ยก็จะเห็นว่าผลตอบแทนเดือนตุลาเนี่ยตราสารหนี้ไทยได้ประมาณ 0.07% ก็คูณน้ำหนัก 15% เข้าไปนะครับProperty เนี่ยเดือนนี้ตกหนักมากนะครับ 10.32% ติดลบนะครับ คูณ weight 25 เข้าไปนะครับ หุ้นไทยเดือนนี้ก็ตก 3%กว่า ก็คูณ weight 30 เข้าไป S&P 500 เดือนนี้ตก 0.66 ก็คูณ weight 20 เข้าไปนะครับ ทองคำตก 0.4 ก็ส่วนใหญ่ตกนะครับ มีตราสารหนี้บวกนิดหน่อยนะครับ ทองคำ weight 10 เอาลอง double click ให้ดูสูตรนะครับ เอา return คูณ weight return คูณ weight return คูณ weight เนี่ย มันจะได้สิ่งที่เรียกว่าค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับ เดือนนี้ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของ asset ที่เอามาประกอบกันเป็น benchmark เนี่ย ติดลบไป 3.76 นะครับ ก็น่าจะเห็นแล้วว่าการติดลบหนักๆเนี่ยมาจากหุ้นไทย และมาจาก property นะครับ ที่เป็น property ไทยนะครับ S&P 500 ก็ตกอยู่แต่ว่าก็ไม่หนักมากนะครับ อันนี้คือเดือนเดียวเนาะ พอร์ตเราได้ 0.77 ก็ถือว่าใช้ได้นะ ขาดทุนน้อยกว่านะครับ ถ้ามาดูสะสมทั้งปีบ้างนะครับ ตราสารหนี้ไทยสะสมทั้งปีตอนนี้กำไร 1.9 นะครับ property fund สะสมทั้งปีตอนนี้กำไรลบ 28 นะครับ ลบหนักที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ตั้งแต่มี property fund ในไทยมานะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องโน้ตด้วยก่อนว่า ในทุกๆสินทรัพย์นะครับ มันมีช่วงที่แย่และช่วงที่ดีนะครับ ถ้าเราจัดพอร์ตแบบ asset allocation เนี่ย เราจะไปเหมือนปักใจมากไม่ได้นะ ว่าอันนี้จะแย่ไปตลอด อันนี้จะดีไปตลอด มันไม่มีอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเราก็แค่ดูว่ามันเป็นองค์ประกอบของพอร์ต อยู่ที่ว่าตอนนั้นเราจะใช้มันมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่าเพิ่งไปเหมือนมีอคติกับอะไร หรือหลงรักอะไรมากเกินไป หุ้นไทยติดลบไป 22 นะครับ ตั้งแต่ต้นปี เนี่ยถ้าเทียบกับพอร์ตจริงนะ พอร์ตจริงติดลบไปแค่ 3% อย่างเงี้ยก็ดูเหมือนแบบโอ้โหสุดยอดเลยใช่ไหมนะครับขาดทุนน้อยเทียบกับหุ้นไทยนะครับแต่ว่าองค์ประกอบมันต่างกันนะเนาะเราก็เลยต้องเทียบกันเป็น weight อย่างนี้นะครับ S&P 500 ตั้งแต่ต้นปียังมีกำไรอยู่ 3% นะครับทองคำตั้งแต่ต้นปีบวกมาก 24 ทั้งพอร์ตที่เป็น benchmark เนี่ยลบ 11 นะครับพอร์ตจริงก็ลบ 3 ก็ so far ปีนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้คือการประเมินผลของเดือนนี้นะและของปีนี้นะครับเมื่อกี้ชีตที่ 2 เป็นการวัดผลใช่ไหมครับชีตที่ 3 เป็นการประเมินผลเดี๋ยวชีตต่อไปเนี่ยผมจะขอเปิดเป็น PowerPoint แทนนะครับ อันนี้จะเป็นการถอดหรือว่าแยกองค์ประกอบออกมาว่าครับว่าการที่ชนะเนี่ยเราชนะด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ซึ่งเวลาจะชนะหรือแพ้เนี่ยในเชิงของการลงทุนเป็นพอร์ตเนี่ยเราจะเน้นไปวัดที่ active decision หรือว่าเราไปตัดสินใจในเชิงรุกเนี่ยในส่วนไหนบ้างนะครับ เพราะว่าเราจะมีพอร์ตที่เป็นแผนระยะยาวใช่ไหมครับ ถ้าเราแค่ลงทุนตามแผนระยะยาวไม่ปรับอะไรเลยอย่างเงี้ยเราจะประเมินไม่ได้ว่าเราทำได้ดีทำได้แย่ตรงไหน แต่ในเคสพอร์ตของพอร์ตสาธิตเนี่ยมันมีการ make active decision ในสองชั้นนะครับ ชั้นแรกก็คือเรื่องของ tactical allocation tactical allocation เนี่ยคือการเอียงพอร์ตนะครับ เอียงพอร์ต เช่นจะมีหุ้นไทยน้อยหุ้นไทยมากอย่างเงี้ย อันนี้คือชั้นแรกนะครับ ถ้าเอียงถูกก็จะเอียงไปในทางที่มีกำไร หรือเอียงหนีผลขาดทุนได้นะครับ อันนี้คือ layer แรกที่เราจะดูกันนะครับ layer ที่ 2 คือเป็นเรื่องของการเลือก เครื่องมือลงทุน ซึ่งพอร์ตเนี่ยใช้กองทุนรวมก็คือเป็นเรื่องของการเลือกกองนะครับ คือเรื่องของ selection ว่าเราเลือกกองที่มาเป็นตัวแทนสินทรัพย์แล้วเลือกแล้วมันทำได้ดีกว่า benchmark ของตัวมันเองหรือเปล่านะครับ เช่นหุ้นไทยติดลบ 22 ใช่ไหมครับเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าเราเลือกมาแล้วมันได้ติดลบแค่ 15 อย่างนี้ก็แปลว่าดีกว่านะ คือมันขาดทุนน้อยกว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะแยกองค์ประกอบของผลตอบแทนในเดือนตุลาให้ดูนะครับ ในส่วนของ tactical กับส่วนของ selection ว่าในเดือนตุลาเนี้ย เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าเราชนะใช่ไหมชนะเยอะนะครับขั้นแรกมาดูที่ส่วนของ tactical allocation ก่อนครับ tactical allocation เนี่ย มันจะมี weight ว่า weight ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับคือ weight ตามแผนระยะยาว weight ที่อยู่ด้านหน้าคือ weight จริงของเดือนที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าผมมี overweight ไทยบอลอยู่นะครับ neutral หรือว่าลง weight ปกติใน property นะครับแล้วก็ underweight ไทย stock ก็คือหุ้นไทยนะครับแผนให้ลง 30 ตอนนี้ลงอยู่จริงแค่ 10% นะครับมีการ overweight หุ้นต่างประเทศนะครับแผนให้ลง 20ตอนนี้ลงอยู่จริง 32.4% นะครับแล้วก็ overweight ทองคำนิดหน่อยนะครับ 13%เทียบกับแผนคือ 10% นะครับเวลาเราประเมินเนี่ยเราจะดูอย่าเพิ่งไปดูผลตอบแทนของกองนะครับให้ดูผลตอบแทนของ benchmark ก็พอ นะครับคือยังไม่ต้องใส่ฝีมือของกองเข้าไปใส่เฉพาะตัวผลตอบแทนแท้ๆของสินทรัพย์ตัวนั้น นะครับแล้วดูซิว่าเราเอียงไปถูกทางไหมนะครับอย่างเดือนนี้โดยรวมนะครับหุ้นไทยเนี่ยหุ้นไทยติดลบ 3.39 ใช่ไหมถือว่าลบเยอะที่สุดในบรรดาหุ้นนะครับ เพราะว่าหุ้นต่างประเทศเนี่ยติดลบแค่ 0.66 สังเกตไหมครับการที่ผม underweight หุ้นไทยไว้ มันช่วยเลี่ยงผลขาดทุน 3.39% ได้ นะครับ แล้วก็ไป overweight หุ้นต่างประเทศแทน 0.66 แม้ 0.66 จะเป็นการขาดทุนเหมือนกันนะครับแต่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าถ้าจับคู่นี้มารวมกันเนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะเราไปลด weight หุ้นที่ขาดทุนมากๆ แต่ไปเพิ่มน้ำหนักให้หุ้นที่ขาดทุนน้อยกว่าก็ยังดีนะเพราะเดือนนี้มันขาดทุนกันหมดนะครับ ก็ถือว่า เลือกผู้แพ้ที่แพ้น้อยกว่า เนาะอันนี้คู่นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผม overweight ทองนิดหน่อยทองเดือนนี้ก็ถือว่าขาดทุนน้อยครับเมื่อเทียบกับทุกอย่างนะก็ผมว่าก็พอไหว นะครับตราสารหนี้เดือนนี้บวกนะครับการ overweight ไว้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ เนาะโดยรวมเนี่ยเดือนนี้ถ้าในเชิง tactical อ่ะผมก็มองว่าทำได้ใช้ได้นะครับเอียงพอร์ตหนักไปในทางของที่ขาดทุนน้อย และลดพอร์ตส่วนที่ขาดทุนเยอะนะครับก็จะมีตรง property นะครับที่เราจะไม่ให้คะแนนตัวเองนะครับเพราะว่า property เนี่ยเราใช้ neutral weight หมายความว่าไม่ได้ตัดสินใจ active อะไรคือไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดเราแค่ลงตามแผนระยะยาวไปนะครับปีนี้เดือนนี้มันติดลบไป10นะครับก็ไม่ก็คือขาดทุนเยอะนะครับเพราะว่าเอา 25% คูณ10เนี่ยมันก็ติดลบ 2.5 นะ แต่เราไม่ไปมองว่าเราผิดหรือเราถูกเนาะก็ neutral ไว้ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าจะเทพจริงๆ จริง ๆ เดือนนี้ถ้า underweight property ด้วยเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ เพราะว่ามันขาดทุนเยอะใช่ไหม โอเค อันนั้นคือส่วนของ tactical นะครับ ผมก็ให้คะแนนตัวเองเป็นบวกนะครับสำหรับเดือนเดียวเนาะ ต่อมามาดูของฝั่ง selection บ้าง selection เนี่ยเราจะเริ่มเจาะไปดูเครื่องมือครับ รอบนี้เราจะเปรียบเทียบกองในกลุ่มของมันเองนะครับ เทียบกับ benchmark ของ asset นั้น อย่างถ้ามาดูไทยบอลเนี่ยTMB ABF เนี่ย NA คือไม่ต้องให้คะแนน เพราะว่ากองนี้มันปิดไปแล้วนะครับ มันแค่เราค้างอยู่ในพอร์ตเพราะว่ารอรับเงินคืนเฉยๆนะครับเดือนนี้ KFA Fix -A เนี่ย ได้มา 0.17%เทียบกับ benchmark 0.07 ก็ถือว่า overperform หรือว่า outperform อยู่นะครับ ก็เลือกถูก สีเขียวคือเลือกถูกนะครับ property นะครับ benchmark ติดลบ 10 กองจริงที่เลือกติดลบประมาณลบ5ลบ7ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ขาดทุนน้อยกว่า benchmark นะครับ มาดูหุ้นไทยบ้างนะครับ 1AM Set 50 นะครับ ติดลบ 2.6 เทียบกับ benchmark ลบ 3.39 ก็ถือว่าทำได้ดีกว่า ขาดทุนน้อยกว่า นะครับ ASP SME นี่ โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ ดัชนีเซ็ตเดือนนี้ติดลบ กองนี้บวกมาเกือบ 3%นะครับ ก็ถือว่าเลือกได้ดีนะครับ หุ้นต่างประเทศนะครับ benchmark ติดลบ 0.66 หุ้นต่างประเทศทุกกองที่ผมเลือกเดือนนี้นะครับoverperform outperform หมดเลยทั้ง 4 ตัวนะครับ หลักๆ ถ้าเป็นประเทศกลุ่มที่พัฒนาแล้วเนี่ย Principal G Op แล้วก็ K Change -A เนี่ยก็ถือว่าชนะนิดหน่อยนะครับ แต่หุ้นกลุ่มที่เป็นเอเชียกับจีนเนี่ยโอ้โหบวกแรงมากนะครับ เดือนนี้ 6%นะครับ 6%กว่าๆนะครับทองคำนะทองคำแพ้ไปนิดหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยจะเห็นว่า active decision ในส่วนของ selection เนี่ยเดือนนี้ผมทำได้ดีมากเลยนะครับรวมๆกันเนี่ย tactical ทำได้ดีพอประมาณ selection ทำได้ ดีมากนะครับ มันเลย weight รวมแล้วมันเลยประมาณนี้ครับ พอร์ตจริงจึงติดลบน้อยกว่า benchmark นะครับ อันนี้ก็คือการถอดองค์ประกอบของพอร์ตออกมาดู นะครับ ก็จบไปสำหรับการวิเคราะห์ผลของเดือนตุลานะครับ อันนี้ก็ต้อง remark หรือว่าดอกจันไว้ตัวโตๆนะครับ ว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์ผลแค่เดือนเดียว เนาะในความเป็นจริงเนี่ยเดี๋ยวพอครบปีเราก็จะมาดูทั้งปีด้วยนะครับว่าทั้งปีมันเป็นยังไง นะเพราะเดือนเดียวบางทีมันไม่บอกอะไรนะครับ เราอาจจะแพ้มาตลอดทางชนะเดือนเดียวอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> อ่ะโอเค ทีนี้ทั้งหมดคืออดีตต่อไปคือการตัดสินใจไปในอนาคตข้างหน้าต่อไปนะครับ ก็เหมือนทุกเดือนผมก็จะให้ความเห็นของผมไว้ แต่ว่าก็จะเป็นแค่เขาเรียกว่า ใช้การพูดด้วยปากเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า ผมไม่ใช่เป็น คนที่เชี่ยวชาญเรื่องการติดตามข่าวสาร หรือว่ารายงานข่าวที่เป็นสถานการณ์นะครับ ข่าวสารเหล่านั้นเนี่ยจริงๆมีช่องทางให้รับชมรับทราบเยอะมากในอินเทอร์เน็ตนะครับ มีรายงานตลอดทุกวันทั้งวันทั้งคืน นะครับผมก็จะมาประมวลความคิดเห็นของผมแล้วกันนะครับ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจพอร์ตสาธิตนี้ นะครับ วัตถุประสงค์เพื่อแชร์มุมมอง ไม่ใช่เพื่อให้ท่านมาทำตามนะครับ ก็เป็นการฝึกคิดไปด้วยกัน นะครับ กรอบในการวิเคราะห์ผมก็จะดู2ส่วน อันนี้พูดซ้ำๆเหมือนทุกเดือนนะครับ ส่วนแรกก็คือ attractiveness หรือว่าความน่าสนใจที่จะลงทุน ก็จะเน้นดูพวกนี้ครับ การเติบโตvaluation ความถูกแพง นะครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจวัฏจักรเศรษฐกิจอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือ attractiveness เดี๋ยวก็จะมาพูดตัวนี้กัน นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเรื่องของ momentum หรือว่าเรื่องของ แรงส่ง ในแง่ของ volume และปริมาณการซื้อขายและทิศทางของราคาสินทรัพย์ตัวนั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีโมเมนตัมที่ดีเป็นบวกเนี่ยก็ผมก็มีแนวโน้มที่จะชอบนะครับ ถ้ามันมีโมเมนตัมที่เป็นลบ ผมก็มีแนวโน้มที่ จะลดคะแนนมัน นะครับ จับ attractiveness กับ momentum มาประกอบกันนะครับ ก็จะฟอร์มออกมาเป็นการตัดสินใจใน เดือนนี้นะครับ ถ้ามาดูฝั่ง attractiveness เนี่ย อีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดจริงๆที่มีผลอย่างมากนะครับ ในช่วงนี้ก็คือการที่จำนวนผู้ป่วยนะครับหรือผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยโดยเฉพาะในยุโรปในสหรัฐที่เพิ่มสูงขึ้นระลอกใหม่เป็นรอบที่2อย่างเป็นทางการก็ว่าได้ นะครับบางประเทศก็มีการประกาศล็อกดาวน์อีกรอบไปแล้ว นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับส่วนหนึ่งมันก็คือความเป็นความตายของชีวิตมนุษย์ของชีวิตคน นะครับ ซึ่งมันก็กดดันราคาสินทรัพย์เนี่ยโดยเฉพาะตอนนี้หุ้นยุโรปตกหนักเลยนะครับแต่ดีว่าในพอร์ตเราไม่มีจริงๆใน Principal G Off กับ K Chain มันก็มีอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่หุ้นหลักๆโอเคมันก็ตกใช่ไหมครับจริงๆหุ้น ก็ตามที่บอก benchmark เดือนนี้ครับทุกสินทรัพย์มันตกหมด ก็ต้องคิดนะครับว่า เราคิดว่ายังไง ในเชิงความน่าสนใจมันจะตกแรงๆเหมือนตอนกุมภามีนาเลยไหมนะครับ ถ้าเอาความเห็นผมนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องถูกนะครับส่วนใหญ่จะผิดด้วยซ้ำ ผมคิดว่ารอบนี้มันมีความแตกต่างจากรอบกุมภามีนา คือรอบนั้นเนี่ยโควิด -19 มันเป็นเหมือน unknown factor คือเป็นปัจจัยที่เราไม่รู้จักมันเลย นะครับ การรับมือหลายอย่างมันเป็นเหมือนการลองผิดลองถูก นะครับแต่ว่ามาจนถึงปัจจุบันเนี้ยเราอยู่กับโควิด -19 มาเกือบปีเต็มๆแล้วนะครับ ในทางฝั่งการแพทย์หรือกระทั่งผู้ดำเนินนโยบายทางภาครัฐต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขา พอจะรู้แล้วครับว่าแนวทางในการ กดผู้ติดเชื้อรายใหม่ลงมา ไม่ให้สูงเกินไปเนี่ยทำยังไงเราก็จะเห็นว่ามีการประกาศล็อกดาวน์อีกรอบใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนมันจะกระทบเศรษฐกิจแต่ว่า สิ่งที่ผมคิดว่าแตกต่างคือการล็อกดาวน์รอบนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า prepare เติม ed นะครับ prepare ed prepare lockdown คือเป็นการล็อกดาวน์ที่ well prepare มีการเตรียมความพร้อมระดับหนึ่ง คนเองก็อาจจะมีการเตรียมความพร้อมระดับหนึ่งเหมือนกันที่ว่ามันมีความเสี่ยงที่จะล็อกดาวน์ นะครับ ทรัพยากรทางการแพทย์ resource capacity ต่างๆมันน่าจะถูก raise ขึ้นมารอไว้ ความขาดแคลนอุปกรณ์ต่างๆมันน่าจะมีน้อยกว่ารอบที่แล้ว นะครับ know how ในการรักษาในการคัดแยกผู้ป่วยมันดีกว่ารอบที่แล้ว นะครับ ดังนั้นส่วนตัวผมอาจจะมองบวก ว่า โอเค การที่ รับมือเร็วดีแล้ว กระทบเศรษฐกิจบ้างก็จำเป็นต้องยอม เพราะว่า ไม่งั้นมันผู้ป่วยมากกว่านี้จะยิ่งรับมือไม่ได้ นะครับ ดังนั้นส่วนตัวผมคิดว่ารอบนี้ หวังว่านะครับ ยุโรปอเมริกาและประเทศที่มีการระบาดรอบ2เนี่ยจะสามารถกดผู้ติดเชื้อรายใหม่ลงได้ เร็วและก็มีประสิทธิภาพกว่ารอบกุมภามีนา นะครับ ความต่างอีกเรื่องก็คือ ในรอบกุมภามีนาเนี่ยวัคซีนอะไรเป็นเรื่องที่ใหม่มากนะครับแต่จนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามี ห้องแลบที่ทดลองวัคซีนที่มาถึงเฟสที่ใกล้จะใช้งานจริงเนี่ยหลายที่มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ มีบางที่เหมือนกันที่พบว่าอาสาสมัครที่รับวัคซีนทดลองไปเนี่ยมีการเสียชีวิตนะครับแต่ว่า พอ investigate อะไรไปเรื่อยๆเนี่ยก็ กลับมา resume หรือว่ากลับมาทดลองต่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากเหตุของการเสียชีวิตมันไม่ได้เป็นโดยตรงเกิดจากวัคซีนทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ แปลว่าอะไรแปลว่า มันก็มีโอกาสที่มันจะใกล้นะครับใกล้ที่จะสำเร็จ ในทางฝั่งของการรักษาคนจริงๆเนี่ยหรือการฉีดจริงๆเนี่ยมันคงไม่เร็วนะครับแต่ในโลกของตลาดการลงทุนเนี่ยมันเป็นตลาดที่มองไปข้างหน้า แปลว่าอะไรแปลว่า ยังไม่ถึงกับต้องแจกจ่ายได้แพร่หลายหรอกครับแต่ว่ามีสำเร็จแล้วแล้วใช้ในวงจำกัดระดับหนึ่งแล้วนะครับ เท่านี้ตลาดการลงทุนก็จะ relief หรือว่าผ่อนคลายลงก่อนนะครับอะไรที่เคยตกหนักหรือเคย ไม่ไปไหนสักทีเนี่ยมันอาจจะเริ่มฟื้น นะครับดังนั้นผมจับมารวมกันว่าในเชิง attractiveness เนี่ยผมคิดว่าถ้าเอา factor เนี้ยเป็นหลักอ่ะ ผมว่าเรามันก็จะลงต่อได้บ้างแต่ว่าคงไม่ได้แบบ ยาวนานหรือลึกมากเงี้ยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐเนาะซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับ <laughs> ในช่วงที่คลิปนี้จะโพสต์นี่แหละนะครับ ก็เป็นเหตุเหมือนกันที่ทำให้คนขายทำกำไรออกมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ทำให้ราคามันตก ซึ่งเดี๋ยวพอมีเลือกตั้งหลายๆอย่างมันชัดเจนขึ้นผมก็คิดว่ามันก็จะมาหนุนให้คนก็จะเริ่ม rebalance พอร์ตตัวเองหมายความว่าเริ่มจะมองเห็นว่าพอร์ตจะไปทางไหนนะครับซึ่งส่วนตัวผมคิดว่า จีนจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับเนื่องจากทั้งการระบาดรอบ2เนี่ยในจีนก็ยังไม่มี ทั้งเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ในจีนเนี่ยพึ่งพิง domestic consumption หรือว่าการบริโภคในประเทศเยอะเขาก็ไปได้ดีกว่านะครับ ในแง่ผลของการเลือกตั้งถ้าทรัมป์ได้อีกนะครับซึ่งก็มีสิทธิ์นะครับมันเซอร์ไพรส์ได้ตลอด จีนก็คงมันก็เป็น factor ที่รู้อยู่แล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นยังไงนะครับคงไม่ได้แย่ไปกว่านี้แต่ถ้าโจไบเดนได้นะครับก็อาจจะเป็นบวกกับจีนก็ได้เพราะว่านโยบายอาจจะไม่ aggressive ไม่ก้าวร้าวเท่าทรัมป์นะครับ คือมองรวมผมว่าจีนก็ น่าจะได้ประโยชน์ครับคือเต็มที่ก็แย่เท่าเดิม <laughs> ดีขึ้นก็ได้ประโยชน์ นะครับดังนั้นในเชิง attractiveness เนี่ยผมมองว่าถ้าจะหาหุ้นสักตัวที่จะเพิ่ม weight เข้าไปเนี่ยผมมองหุ้นจีน นะครับก็น่าจะใช้กองนี้แหละครับ KFA China A นะครับซึ่งเป็นหุ้นจีน A share เป็นหลักก็ในจีนแผ่นดินใหญ่เนาะเน้นการบริโภคในประเทศ นะครับต่อมาถ้ามาดูในเชิงโมเมนตัมของราคาเนี่ย week ที่ผ่านมาเนี่ยครับ มันจะมีสินทรัพย์หลายตัวที่มีเครื่องหมายตกใจนะครับที่หลุดค่าเฉลี่ย20 week หรือว่าค่าเฉลี่ย100วันเนี่ยนะครับ มีหลุดลงมา เยอะเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่หวั่นไหวนะแต่ว่ามันก็ยังหลายตัวยังยืนในค่าเฉลี่ยที่เป็นระยะยาว40 week หรือว่า200วันได้ นะครับถ้าจับประเด็นเรื่องโมเมนตัมเนี่ยไปประกอบกับในเชิง attractiveness ที่ผมเดานะครับ หรือว่าวิเคราะห์ไว้เนี่ย ผมคิดว่า โอกาสที่ตลาดหลักๆโดยเฉพาะเนี่ยครับจีนเอเชียนะครับ US Tech เนี่ยซึ่งนำทั้งโลกอยู่ตอนนี้นะครับแบกทั้งโลกอยู่เนี่ย มันจะหลุด40 week อีกรอบเนี่ยผมว่ามันมีน้อยลง นะครับ มันน่าจะมาทดสอบแถวๆเนี้ยหลุดมาระยะกลางแล้วก็ ถ้าทุกอย่าง relief มันน่าจะดีขึ้น นะครับดังนั้นจับมารวมกันเนี่ยผมคิดว่าการตัดสินใจเดือนนี้นะครับ ผมมองอย่างนี้ครับ weight โดยรวมเนี่ยสังเกตว่าผม overweight หุ้นต่างประเทศมาเยอะแล้วนะครับ 32% เทียบกับ 20 หุ้นไทยเนี่ย underweight ไปเยอะ รอบนี้ผมจะลองตัดสินใจแบบรวมนะครับว่า weight รวมของหุ้นเนี่ยตามแผนเนี่ยมันจะ30บวก20ก็คือ 50% ใช่ไหมครับตอนนี้ถ้านับรวมจริงเนี่ย weight ผมเนี่ยมีแค่10บวก32ก็คือประมาณ 42% แปลว่าโดยรวมเนี่ยนับ2ช่องนี้รวมกันช่องที่เป็นสต็อกอะครับ ผม underweight หุ้นอยู่พอประมาณเลยนะ เพียงแต่ว่ามันไป over ฝั่งต่างประเทศแล้วก็ under ฝั่งไทยนะครับแต่ถ้านับรวมกันเนี่ยยัง under อยู่ ดังนั้น ถ้ามองแบบนี้ผมคิดว่าเดือนนี้ผมยังอยาก มองว่าผมอยู่ในโหมดที่กล้าที่จะรับความเสี่ยงละคิดว่าอยากจะ bet กับการตัดสินใจนี้ดู นะครับด้วยการจะเพิ่ม weight หุ้นให้มากขึ้นอีก แต่เพิ่มยังไงเนี่ยก็ยัง underweight อยู่ดีเพราะว่าตอนนี้มัน42เทียบกับ50นะครับโดยผมจะเพิ่มส่วนนี้ครับ ผม อันนี้ให้ดูเนาะเดี๋ยว ขอซ่อน hide column มันจะได้เห็นหมดในจอนะครับ อย่างเงี้ยครับคือเดือนนี้ผมมีเงินสดอยู่ประมาณ 4.4% นะครับก็คือประมาณ 20,825 บาทเนี่ยผมคิดเป็น 4.4% เนี่ยจะขอไปเพิ่มให้ KFA China A นะครับ 825 บาทเลย พอเพิ่มเสร็จเนี่ยนะครับ weight โดยรวมของหุ้นนะครับมันจะเปลี่ยนจาก 43 เป็น 47 เห็นไหมครับ ซึ่งก็ยังน้อยกว่า weight 50% ที่เป็นแผนระยะยาวอยู่ดีนะครับ อันนี้คือการตัดสินใจของผมเดือนนี้นะครับ ก็แปลว่าคนที่ตัดสินใจอย่างนี้ก็แปลว่ามองว่ามันจะลงไม่นานลงไม่ลึกและจะมีการฟื้นตัวรออยู่ ก็อยากเลือกหุ้นที่มีการฟื้นตัวที่เชื่อว่าดีกว่าที่อื่น นะครับ เดิมทีทุกกองที่ถือเนี่ยผมก็ชอบมันหมดอยู่แล้วนะครับPrincipal G Op เนี่ยก็กับ K Chain เนี่ยก็เป็นหุ้นประเทศ develop คือพัฒนาแล้วนะครับ แล้วก็เน้นหุ้นกลุ่มที่เป็นมีนวัตกรรมมี การรูปแบบธุรกิจใหม่ๆนะครับ KFA China นี่ก็หุ้นจีนแผ่นดินใหญ่ TMB AGLF นี่ก็เป็นหุ้นเอเชียอันดับต้นๆของประเทศนะครับซึ่งก็มีจีนมีอินเดียมี เกาหลีใต้ไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราฝั่งเอเชียเรา contain โรคได้ดีกว่า นะครับ ดังนั้นเดือนนี้ก็จะ add น้ำหนัก ให้ KFA China -A ไปนะครับในเชิง transaction เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน เดี๋ยวผมจะทำรายการจริงในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์นะครับ ก็จะใช้เงินใหม่ 5,000 แล้วก็เงินชำระบัญชี 15,800 เนี่ยรวมกัน 28,225 ไปซื้อกอง KFA China -A กองเดียวเลยนะครับ ก็จะทำรายการวันพรุ่งนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นการใจที่ถูกต้องไหมนะครับ ก็พบกันใหม่ได้ในครั้งหน้านะครับ ครั้งหน้าก็คือเดือนหน้า นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอให้ผมคิดถูกแล้วกันนะครับ ขอให้ผมคิดถูกเนาะ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ